เขาเรียกว่าขนุนอะไรเนี่ย หนุนหน้าหนุนหลังเนี่ย สงกรานต์เนี่ย 30 โล ใหญ่มากครับ
ดู
ไปจับไหม ยาง
จับนี่นะ เนี่ย ดู นี่ข้างนี้มันเป็นสีเทา
ลูกใหญ่นะครับโอ้ เอามาจากขอนแก่นบอก ไอ้ เนี่ยเอามาจาก
แกน
ขอนแก่นเขาเรียกว่าขนุนอะไรเนี่ย ขนุนน่ะเรียก
ไม่รู้
<laughs> หนุนหน้าหนุนหลังครับ เนี่ยสงกรานต์นี่ขอให้มีความสุข ขนุน เพื่อนๆ FC ทุกคนรู้ก็ ช่วยบอกว่าเขาเรียกขนุนอะไรเริ่มจะสุกแล้วอันนี้ ฝั่งนี้มันติดต้นมั้ง
ติดดิน
ติดดินนะติดดิน
มันก็เป็นสีเทามันก็เป็น
ติดดินนะแต่ มันจะดูมันช้ำๆไปหน่อยครับเพราะว่า
รถมันจะล้มไอ้นั่น
อยู่ข้างดิน อยู่ข้างลำต้นครับ ใหญ่มากครับเอามาจากขอนแก่น
ก็ไข่
ใหญ่มากครับ
อายุไอ้
เนี่ย
เอาไปกัดอะไรอุ้ยไอ้นี่วะ
ขั้ว ใหญ่เท่าแขน โอ้ใหญ่มากครับ เนี่ยเอาไม้ปักเพื่อจะทำให้มัน
สุกเร็วๆ
สุก เร็วครับ ขั้วมัน
อ้าว รถมันจะล้มโอ้ย กบไหม
แต่ดิงเกียร์ละตอนเนี้ย
ดูยังมาแอบอีก
เนี่ยปักให้มันยางมันออกครับ
แน่
เพื่อจะทำให้มันสุก
ไปขึ้นนู่นไป ไป เอา โดนหัว เนี่ยไปขึ้น
ใหญ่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 
ขึ้น
ถ่ายให้ คุณนักคุย คุณนากับเวียไอ้เบียง
ติดก็ติดเลย
<laughs> ใหญ่มากครับโอ้ 30 กิโล ยังเกี่ยวกับใคร ยังดับอีก มองจิตตีมองจิดู สุด